หลังจากที่เราเนี่ยได้แนะนำวิทยุสื่อสารใส่ซิม Inrico กันไปหลายรุ่นแล้วนะคะ หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะสงสัยว่าเอ้า T710A กับ 320 เนี่ยตัวเครื่องเนี่ยเป็น Android เหมือนกันแล้วมันต่างกันยังไง แต่ก่อนอื่นเนี่ยฝากทุกคนกด subscribe ช่อง NWD Thailand เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วเนี่ยก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า มาเริ่มกันที่ความเหมือนก่อนเลยนะคะ ทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยสามารถคุยได้ไม่จำกัดระยะทางค่ะ สามารถทำได้ทั้ง private call group call และ temporary group ได้ด้วยนะคะ ทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยใช้อินเทอร์เน็ตผ่านซิมการ์ดและรองรับการเชื่อม Wi-Fi นะคะ ต่อให้ไม่มีซิมการ์ดแต่ว่ามี Wi-Fi เนี่ยก็สามารถใช้งานได้ค่ะ ในส่วนของอุปกรณ์เสริมนะคะ ทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยก็รองรับบลูทูธ Wi-Fi GPS และการฟังเสียงย้อนหลังเหมือนกันค่ะ ทั้งสองรุ่นนี้นะคะ ระบบปฏิบัติการเนี่ยเป็น Android 8.1 เหมือนกัน สามารถลงแอป Third Party ได้เหมือนกันค่ะ และ 2 รุ่นนี้นะคะ สามารถเพิ่ม Memory Card ได้โดยการใส่ Micro SD Card นั่นเองค่ะ และสุดท้ายทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยสามารถกันตกกระแทกได้ถึง 1.2 เมตรกันเลยทีเดียวค่ะ มาดูในส่วนของความต่างกันบ้างนะคะ ดีไซน์ภายนอกเนี่ยทั้ง 2 รุ่นก็ไม่เหมือนกันแล้วใช่ไหมคะ ตัว T320 เนี่ยมีจอทัชสกรีนแล้วก็มีปุ่มคีย์แพดค่ะ ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยทั้ง 2 รุ่นนี้ก็ไม่เท่ากันนะคะ ตัว T710A เนี่ยแบตเตอรี่ 4,000 มิลลิแอมป์ส่วน T320 เนี่ยแบตเตอรี่อยู่ที่ 3,500 มิลลิแอมป์ค่ะ ส่วนมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นเนี่ยตัว T710A นะคะ มาตรฐาน IP54 ส่วน T320 เนี่ยอยู่ที่ IP65 ค่ะ
Oh my gosh!
และฟังก์ชันที่มีเฉพาะใน Inrico T320 นะคะ รุ่นนี้มีกล้องด้วยนะคะ กล้องหน้าเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ 2 เมกะพิกเซล ส่วนกล้องหลังเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ 8 เมกะพิกเซลค่ะ สามารถส่งข้อความรูปภาพหรือวิดีโอได้ด้วยนะคะ เท่านี้เนี่ยก็สามารถคลายข้อสงสัยได้แล้วใช่ไหมคะ ว่าทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยต่างกันยังไง สามารถเลือกใช้ได้ตามฟังก์ชันที่ต้องการได้เลยนะคะ และถ้าหากใครเนี่ยอยากดูรีวิวของทั้งสองรุ่นนี้อย่างละเอียดเนี่ยสามารถกดเข้าไปดูได้ที่ playlist ตามที่ขึ้นด้านนี้ได้เลยค่ะ ที่สำคัญเนี่ย Inrico แต่ละรุ่นเนี่ยสามารถใช้งานร่วมกันได้ด้วยนะคะ ทางเราเนี่ยก็มีคลิปทดสอบไปเรียบร้อยเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่เพจ NWD วิทยุสื่อสาร หรือโทร 0838017878 ทาง LINE แอดหรือกับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยนะคะ ความสำเร็จของคุณด้วยโซลูชันของเรา บ๊ายบายค่ะ